มาครับเปิดได้รีวิวนี้ครับขอเสนอคาริลู KOULIBALYครับเป็นตัว CB Center Back ตัวกลางครับจากแพ็ค Club Session แพ็คนาโปลีแพ็คล่าสุดครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปของแพ็คด้วยครับยังไงก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้องลิฟครับที่ไว้วางใจครับแล้วก็นำรหัสมารีวิวยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมหลายๆคนคงทราบกันแล้วครับว่า KOULIBALY เนี่ยมันตันอยู่ที่ 96 ครับแต่ถ้าเราลองขยับ KOULIBALY ครับไปเล่นแบ็คซ้ายเนี่ยจะอยู่ที่ 85 นะครับคุณผู้ชมส่วนแบ็คขวาครับจะอยู่ที่ 87สำหรับ KOULIBALY ครับเราขยับไปดู detail เล็กน้อยครับสำหรับ KOULIBALY ครับกับส่วนสูงเนี่ย 195 เซนติเมตรครับอายุเนี่ย 28 ปีนะครับเป็นผู้เล่นในหน้าเท้าขวากับเพคอนเนี่ยใช้ถึง 53 กันเลยทีเดียวครับแล้วก็เลเวลตันเลเวล 19 นะครับขยับไปดู stat ภายในเกมของ KOULIBALY ครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเกมรับครับโคตรเถื่อนบอกไว้เลยนะครับแต่เราจะเริ่มที่ Offensive Awareness ครับหรือว่าความสามารถในการเล่นเกมรุกนะครับ 68 ball control ครับการควบคุมบอลเนี่ย 80 นะครับเช่นเดียวกับ dribbling ครับการเลี้ยงบอลครับก็ 80 เช่นเดียวกันนะครับ tight possession ครับการเลี้ยงบอลต่ำเนี่ย 70 ครับส่วนส่งสั้นครับ low pass เนี่ย 81 นะครับคุณผู้ชม lofted pass ครับส่งไกลเนี่ย 75 การจบสกอร์ครับอยู่ที่ 69 นะครับ heading ครับการโหม่งเนี่ย 93 ลูกฟรีคิกครับ 67 ยิงโค้งและยิง curve เนี่ย 59 นะครับโอ้โหน้อยมากๆนะครับ speed ครับความเร็วเนี่ย 94 ครับส่วน speed ต้นหรือว่าพลังกระชากเนี่ย 83 นะครับคุณผู้ชม kicking power ครับพลังการยิงเนี่ย 74 ส่วนกระโดดกับจัมป์เนี่ย 93 ครับความแข็งแกร่งครับเต็ม max เลยนะครับ 99 ส่วน balance ครับหรือว่าสมดุลครับ 78 นะครับความอึดครับ 85 และก็นี่ครับความสามารถโดยรวมในการเล่นเกมรับครับหรือว่า defensive awareness ครับสูงถึง 98 ครับ ball winning ครับการแย่งบอลกันเข้าปะทะครับ 97 ความดุดันครับอยู่ที่ 96 เรียกว่าเกมรับ KOULIBALY เนี่ยโคตรเอาโคตรเถื่อนมากๆนะครับเราขยับมาดูด้านล่างครับเกี่ยวกับการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดครับก็โอเคนะ2เนี่ยก็ถือว่าจ่ายบอลเปิดบอลได้เล็กน้อยครับสำหรับเท้าที่ไม่ถนัดครับส่วนความแม่นยำก็ค่อนข้างโอเคนะครับส่วนฟอร์มครับอยู่ที่ 6 ก็ต้องลุ้นกันครับบางนัดว่าฟอร์มมันจะตกหรือเปล่านะสำหรับ KOULIBALY ครับส่วนการได้รับบาดเจ็บครับบอกเลยว่าตัวนี้แข่งโป๊ครับไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอนนะครับขยับไปดู skill passive ที่เกี่ยวกับ skill ที่ KOULIBALY มีในเกมครับมีทั้งหมดเนี่ย5 skill แต่ก็ค่อนข้างครบเครื่องมากครับมีทั้งหมด 5 skill เนี่ยมี heading ครับเป็น skill การโหม่งนะครับมี man marking ครับประกบตัวครับรวมไปถึง interception ครับเกี่ยวกับการสกัดบอลเนี่ยแค่ 3 skill เนี้ยก็ค่อนข้างโอเคแล้วสำหรับกองหลังนะครับและจะมีกัปตันทีมครับรวมไปถึงหัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit ด้วยสำหรับ KOULIBALY ครับ ส่วน Playing Style หรือว่าสไตล์การเล่นเนี่ยเป็น The Destroyer ก็เป็นตัวที่เข้าสกัดบอลดีครับเป็นตัวที่ชอบเข้าสกัดเข้าปะทะได้ดีด้วยสำหรับ KOULIBALY ตัวนี้ครับ ซึ่งใครที่มี KOULIBALY ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจับมาเล่นกองหลังเถอะคุณผู้ชมนะกองหลังคู่กับฟานไดก็ดีบอกเลยว่าแข็งมากๆและเป็นคู่ที่เหนียวแน่นอนครับสำหรับการจับคู่ของ KOULIBALY กับใครก็ตามนะครับ สำหรับ KOULIBALY เวอร์ชันนี้ครับจะอยู่ที่ 96 ครับเมื่ออัพตันแล้วนะครับซึ่งตัวก่อนหน้านี้เนี่ย KOULIBALY ครับจะมีในเวอร์ชันของ Base Player ครับจะอยู่ที่ 93 นะครับส่วนตัว Club Selection ตัวเก่าเนี่ยจะตันอยู่ที่ 95 ซึ่งตัวนี้ครับบอกเลยว่า KOULIBALY เวอร์ชันนี้ครับอัพมาได้ดีมากๆ แล้วก็เก่งจริงๆด้วยสำหรับ KOULIBALY นะครับ เราไปดูที่ความสามารถโดยรวมในการเล่นเกมรับกันก่อนครับบอกเลยว่าสูงมากๆครับอยู่ถึง 98 ครับเป็นตัวที่เก่งนะตัวนี้คือว่าเก่งเลยล่ะเก่งกว่าเดลิกด้วยซ้ำนะสำหรับความรู้สึกของผมนะแบบว่าเข้าปะทะดีเยี่ยมมากครับการแย่งบอลกันเข้าปะทะเนี่ย 97 เข้าปะทะโคตรแม่นเข้าปะทะหนักด้วยแถมส่วนสูงเนี่ย 195 เซนติเมตรครับบอกเลยว่าเก่งมากๆสำหรับ KOULIBALY ตัวนี้ครับส่วนความดุดันครับอยู่ที่ 96 ตัวนี้เนี่ยเวลาเราบอทเราเล่นให้เนี่ยบอกเลยว่าเสียบสกัดสวยๆเนี่ยมีเยอะมากๆสำหรับ KOULIBALY ครับ ตัวนี้นะบอกเลยว่าแน่นครับรูปร่างดีครับแถมมีความเร็วด้วยนะครับเราไปดูที่การหม่งบอลบ้างครับการหม่งบอลครับจะอยู่ที่ 93 เรียกว่าลูกกลางอากาศเนี่ยก็สามารถเล่นได้แบบโอเคเลยนะครับกระโดดครับ 93 เช่นเดียวกันครับกระโดดดีด้วยครับหม่งบอลก็ดีครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่ต้องชิงจังหวะนิดนึงนะสำหรับ KOULIBALY ครับ stat เนี่ยอาจจะไม่สูงเยอะครับแต่ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าขึ้นกระโดดเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับ KOULIBALY นะครับไปดูที่การเลี้ยงบอลกันบ้างครับ ball control ครับ 80 ครับ dribbling เนี่ยก็ 80 เช่นเดียวกันครับส่วน tight possession ครับอาจจะน้อยไปหน่อยนะ 70 สำหรับ KOULIBALY ครับซึ่งค่าพลังพวกนี้เนี่ยโอเคครับตัวนี้มันไม่ใช่ตัวที่สามารถต้องเลี้ยงอะไรเยอะแยะครับเป็นตัวที่ไม่ต้องไปเลี้ยงแบบเลี้ยงกินตัวอะไรแบบนั้นก็เป็นตัวที่รอเข้าสกัดบอลอย่างเดียวครับเอาง่ายๆ KOULIBALY เนี่ยเป็นสายที่เน้นเกมรับซะเยอะนะครับรอตัดบอลรอเข้าปะทะมากกว่า ตัวนี้เนี่ยแนะนำก็เปิดบอลก็เปิดบอลได้บางครั้งครับอาจจะเป็นการส่งสั้นซะมากกว่าสำหรับ KOULIBALY ครับ ขยับไปดูเกี่ยวกับการส่งบ้างครับ low pass ครับส่งสั้นเนี่ย81 ส่วน lofted pass กับส่งไกลเนี่ย75 ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลยในเรื่องของการส่งสั้นปกติครับแต่ส่วน lofted pass ส่งไกลเนี่ยก็ถ้าแนะนำครับก็เปิดบ้างบางจังหวะก็โอเคครับแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวที่เปิดตลอดสำหรับ KOULIBALY ครับเพราะว่าเปิดไกลมันเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับ KOULIBALY ครับอาจจะให้เซนเตอร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่ทำเกมมากกว่า ส่วน KOULIBALY ครับเป็นตัวที่รอเข้าสกัดรอเข้าปะทะจะดีกว่านะครับส่วนความเร็วครับ speed เนี่ยอยู่ที่ 94เลยบอกเลยว่าสูงมากๆ แล้วก็เป็นจุดเด่นของเจ้าตัว KOULIBALY ด้วยครับเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากๆสำหรับกองหลังเซนเตอร์แบ็ก CB นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยวิ่งกวดกองหน้าได้แบบสบายๆครับกับส่วนสูงที่ค่อนข้างสูงมากนะสำหรับ KOULIBALY ครับจับยืนคู่ฟันไปก็ดีครับหรือแม้แต่คู่กองหลังตัวอื่นเนี่ยบอกเลยว่าลงตัวมากๆสำหรับ KOULIBALY ครับส่วน speed ต้นครับอยู่ที่ 83 ก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะในเรื่องของการออกตัวอะไรแบบนี้ครับแต่ถ้า KOULIBALY ได้วิ่งครับบอกเลยว่าวิ่งแซงแน่นอนครับวิ่งเข้าปะทะได้แน่นอนครับสำหรับความเร็วของมันที่สูงถึง 94 นะครับไปดูในร่างกายบ้างความแข็งแกร่งครับเต็ม max เลยนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ 99 ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่เรียนไปครับเป็นตัวที่คุ้มมากๆครับถ้าเปิดได้ครับแนะนำเลยจับมายืนตัวจริงเนี่ยผมบอกว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับ 11 ตัวจริงที่ KOULIBALY เนี่ยจะไปยืนอยู่ในนั้นนะครับส่วน balance ครับ 78 ก็ค่อนข้างน้อยนะแต่ตัวนี้มันไม่ใช่สไตล์กองหลังที่ต้องครองบอลอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เน้นจ่ายบอลสั้นๆพอแล้วก็รอเล่นเกมรับที่ KOULIBALY เนี่ยเป็นตัวที่ถนัดเกมรับมากๆนะครับส่วนความอึดครับก็อยู่ที่ 85 ก็ตัวนี้ครับไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะสำหรับกองหลังครับมันไม่ใช่ตัวที่ต้องไปเติมเกมบุกอะไรแบบนั้นครับ 85 เนี่ยก็สามารถอยู่ได้เต็มเกมด้วยสำหรับ KOULIBALY นะก็แบบ 85 เนี่ยยังเหลือเฟือด้วยซ้ำครับสำหรับการเล่นเต็มเกมของ KOULIBALY นะครับไปดูที่ skill passive กันบ้างครับจะมีพวก heading ครับค่อนข้างครบเครื่องนะเกี่ยวกับการโหม่งครับมี interception ครับเกี่ยวกับการเข้าสกัดบอลนะครับรวมไปถึง man marking เกี่ยวกับการประกบตัวเนี่ย KOULIBALY ก็มีนะครับแต่เราก็สามารถเอา skill ครับมาเพิ่ม KOULIBALY ได้นะเพราะว่า skill ของ KOULIBALY เนี่ยยังไม่เต็ม max เต็ม 10ครับก็สามารถเอามาเพิ่มเอามาขยายให้ KOULIBALY เนี่ยเก่งขึ้นได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ KOULIBALY ก็ใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ